สวัสดีครับท่านผู้ชมครับถ้าเรามาสมมุตินะครับว่า ประเทศไทยเนี่ยเป็นเหมือนบริษัท
ครับ
วันนี้เราอยากจะ joint venture กับ ต่างประเทศที่เขามีความรู้ทางด้านการศึกษาดีมีสถาบันระดับ top ของโลกพวกนี้เราเปิดให้เขามาลงทุนร่วมกับเรา โดยเรามีพื้นฐานก็คือเรามีโรงเรียนมีมหาวิทยาลัยมีครูมีอาจารย์อะไรก็แล้วแต่ในหลักสูตรหลักการแบบนี้เนี่ยเราคิดว่าจะมาใช้สำหรับในประเทศไทยเรา ในระบบการศึกษาเราคิดว่ายังไง
ผมชอบไอเดียนี้นะครับ ผมอย่างที่พูดตั้งแต่ตอนหลายตอนที่แล้ว
ครับ
ผมคิดว่าเรา สุดท้ายเนี่ยถ้าอยากจะเจริญก็ต้องเปิดเสรี
อืมอืม
เหมือนเราเปิดเสรีทางการเงินในอดีตโอเคมันอาจจะทำให้เราเกิดปัญหาบ้างนะครับ
อ่าครับครับครับอืม
ถ้าเราควบคุมไม่ดี
ครับ
หรือเปิดเสรีทางอุตสาหกรรมต่างๆทำไมไม่เปิดเสรีทางด้านนี้บ้าง
อืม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  การศึกษา
คำถามก็คือว่าซึ่งเราจะต้องตอบให้ได้คือทำยังไงเนี่ยเขาถึงอยากมาลงทุนคือเรามีอะไร เขาถึงสนใจไม่ใช่เฉพาะความเป็นคนไทยอย่างเดียวเพราะต้องได้อะไรแล้วเราได้อะไร
อืม อืมอืมอืม
อีกอันหนึ่งที่จะถามคุณวิกรมกลับด้วย เพราะว่านักวิชาการจำนวนมากเลยก็จะต่อว่า เนี่ยทำอย่างนี้เท่ากับให้ไทยเนี่ยไปล้าหลัง
อืม
หรือเป็นทาสเขา
ล้าหลังอันนี้ไม่ล้าหลัง
ผลิตคนให้เขา
อ๋ออ๋อ
คล้ายๆว่ายังไงเขาก็ไม่ปล่อยอะไรสมบูรณ์แบบหรอกผมเองจะตอบคำถามอย่างนี้ยังไง
อืมอืม
ว่า
อืม
มันคล้ายๆว่ามันจะสูญเสียความเป็นไทย
คือความเป็นไทยเนี่ยผมไม่คิดว่าจะสูญเสียอะไรตราบใดก็แล้วแต่ที่ธงชาติอันนั้นชักธงชาติไทย
ครับ
ในผืนแผ่นดินนี้ข้อหนึ่งก่อน
ครับ
ข้อที่สองผมคิดว่าเราไม่ควรจะเสียเวลาในการไปคิดในสิ่งที่ชาวบ้านเขาทำมาแล้วต้องเป็นร้อยปีอ่ะ
ครับ อ่า
ทำไมเราต้องไปคิด
อ่าฮะ
ไปค้นคว้าในสิ่งที่ชาวบ้านเขาทำมาได้ดีแล้วยกตัวอย่างถ้าเราบอกว่ามหาวิทยาลัยดีๆเก่งๆเนี่ย
อ่าฮะ
ถ้าเราเนี่ยจะทำแบบระบบเราเนี่ยคิดว่าอีกกี่ปีเราจะมีมหาวิทยาลัยเนี่ยที่เข้าไปสู่
ใช่
top 10 top 100มีไหมไม่มีใช่ไหมแต่วิธีที่จะ
ใช่ครับ ไม่มีอ่ะ
shortcut เรียนทางลัด แทนที่เราจะต้องมานั่งคิดเองทำไมเราไม่มา joint venture ไอ้อันนั้นข้อหนึ่งก่อนผมคิดว่าเป็นการเรียนทางลัดซึ่งไม่ได้บอกว่าเราจะเสียเอกราชในการศึกษา
อืม อืม
เอกราชทางการศึกษาจะมีมากหรือไม่นะมันขึ้นอยู่กับผลของการศึกษาวันนี้คนสิงคโปร์ทำไมถึงมี GDP มากกว่าคนไทยถึง10เท่าต่อหัวนะ ก็เพราะคุณภาพของคนเขา ดีแล้ววันนี้ถามว่า สิงคโปร์เสียเอกราชอะไรไหมวันนี้การศึกษาของเราบอกว่าเราจะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของเราเนี่ยเราดูที่ว่าผลของมันคืออะไร คุณภาพของประชากรเราทางด้านความคิดไอ้ตรงนั้นมันเป็นประเด็นเราคงจะต้องไปคุยกันคราวหน้าแล้วล่ะครับ
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับแหมยิ่งคุยยิ่งสนุกนะครับว่าการศึกษาของเรานั้นเป็นเสาเข็มแห่งการพัฒนาสู่อนาคตและคุณภาพของประชากรเราคงต้องไปคุยกับคุณหมอธีรเกียรติงวดหน้าแล้วล่ะครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ